สวัสดีครับคุณผู้ชมในการเปิดโลกพระคัมภีร์วันนี้ เราจะยังอยู่แถวแถวบริเวณทะเลตาย ไม่ไกลจากทะเลตายนัก เป็นที่แห้งแล้งมากๆ กันดารมากๆ จากภาพที่เราเห็นนั้น ถ้าผู้ชมเป็นผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์หรือมีความคุ้นเคยกับพระคัมภีร์ คงจะทราบทันทีว่าภาพนี้เป็นภาพสถานที่ที่ไหน ที่ใกล้ๆกับทะเลตายนั้นในอดีตเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีที่แล้ว เป็นที่อยู่ของบรรดา ประชาชนที่มีความศรัทธาในพระเจ้า ที่เราเรียกว่าพวกเอสซีน พวกที่มีความรู้สึกว่าสังคมในเยรูซาเล็มนั้นเจริญเกินไป สับสนและวุ่นวายเกินไป และเป็นเรื่องทางโลกมากจนเกินไป มีคนจำนวนหนึ่งได้ตัดสินใจออกจากสังคมที่เยรูซาเล็ม แล้วไปใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารหรือในทะเลทราย ที่มีลักษณะเป็นภูเขาเป็นหินมีถ้ำมากมาย คนเหล่านี้มีความรู้สึกว่าถ้าเจริญชีวิตต่อไปในเยรูซาเล็มนั้น พวกเขาจะเป็นเหมือนกับพวกที่อยู่ในความมืด เพราะสังคมที่นำไปสู่เรื่องของภายนอกมากจนเกินไป คนเหล่านี้จึงตัดสินใจเดินทางออกจากเยรูซาเล็ม ไปใช้ชีวิตอยู่อย่างสันโดษ เป็นหมู่คณะ ใช้ชีวิตเพื่อชำระล้างจิตใจของตน วิธีการเจริญชีวิต การปฏิบัติธรรม การปฏิบัติเจริญชีวิตที่เหมาะสมกว่าชีวิตในเยรูซาเล็ม พวกนี้ถูกเรียกว่าเป็นพวกกลุ่มชนเฉพาะเป็นพวกเอสซีน หน้าที่ประจำวันของพวกเขาก็คือการภาวนา การเจริญชีวิตหมู่คณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชำระล้างตนเอง พวกนี้จะอยู่ใกล้ชิดกับพระคัมภีร์กับพระวาจา พระคัมภีร์ที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือของบรรดาประกาศกและพระคัมภีร์ต่างๆ เนื่องจากในสมัยนั้นไม่มีเครื่องพิมพ์ใดๆ การคัดลอกพระคัมภีร์จึงเป็นงานของคนที่ศรัทธาในพระเจ้า พวกเขารวมตัวกันมีเวลาของการชำระล้างร่างกาย ซึ่งเป็นเครื่องหมายของการชำระล้างจิตใจด้วย มีเวลาของการรับประทานอาหารร่วมกัน การภาวนาด้วยกัน และการศึกษาพระคัมภีร์ การคัดลอกพระคัมภีร์ การคัดลอกนั้นเขาจะคัดลอกและบันทึกลงบนแผ่นหนัง ด้วยน้ำหมึก ที่ลงไปบนแผ่นหนังเพื่อเก็บรักษาไว้ยาวนาน พวกเอสซีนพวกนี้มีความศรัทธาในการคัดลอกพระคัมภีร์แล้วเมื่อคัดลอกเสร็จแล้วเขาจะเก็บซ่อนไว้ในเวลาที่พวกเขาถูกเบียดเบียนสถานที่ที่เห็นเวลานี้คือการขุดค้นพบ ในบริเวณที่เมืองที่ชื่อว่ากุมราน สถานที่ที่เรากำลังพูดถึง ในด้านพระคัมภีร์นั้นกุมรานเป็นที่ที่มีชื่อเสียงมากเพราะได้มีการค้นพบเมื่อปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เศษๆนี้เอง ค้นพบม้วนหนังสือโบราณมากมายที่เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์การบันทึก การคัดลอกลงบนแผ่นหนังการค้นพบนั้นเป็นอย่างไร เนื่องจากพวกเขาได้เก็บหนังสือเหล่านี้ม้วนหนังเหล่านี้ไว้ในไห แล้วซ่อนไว้ในถ้ำ บริเวณถ้ำแถวๆกุมรานนั้นเขาได้ซ่อนเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ใครค้นพบง่ายๆไม่ให้ศัตรูโดยเฉพาะพวกโรมันทำลายในสมัยนั้น แต่ในที่สุดเด็กเบดูอินคนหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เศษ ได้พาแกะไป แล้วก็เลี้ยงแกะแถวๆนั้นเขาได้ขว้างหินเพื่อต้อนแกะ แล้วหินได้หลุดเข้าไปในถ้ำไปกระทบกับไหใบหนึ่งเสียงแตกเสียงดัง เขาจึงเข้าไปดู และค้นพบว่าในไหนั้นมีม้วนหนังสือตั้งแต่ประมาณ สองพัน กว่าปีที่แล้ว เป็นการคัดลอกพระคัมภีร์ของพวกเอสซีน การศึกษาค้นพบที่กุมรานจึงเริ่มขึ้นมีการศึกษาชีวิตของพวกเอสซีนชีวิตที่พวกเขารักพระวาจาของพระเจ้าพยายามเจริญชีวิตอย่างพิเศษดังนั้นที่กุมรานจึงกลายเป็นที่ที่เก็บไหจำนวนมาก ที่ค้นพบ และแผ่นหนังที่บรรจุพระคัมภีร์ซึ่งซ่อนไว้ในไหด้วยสภาพของทะเลทรายแถวนั้นซึ่งมีความแห้งมากๆแทบไม่มีความชื้น ดังนั้นหนังสือเหล่านี้จึงเก็บไว้ได้นานและกลายเป็นต้นฉบับพระคัมภีร์ทำให้เราสามารถศึกษาย้อนหลังและเข้าใจตัวบทพระคัมภีร์เป็นที่มาของตัวบทที่คัดลอกกัน ที่กุมรานจึงกลายเป็นการค้นพบ ตัวบทพระคัมภีร์ที่สำคัญ ฉบับคัดลอกที่มาจากฝีมือของพวกเอสซีน กุมรานในปัจจุบันนั้นเป็นที่ก่อให้เกิดการศึกษาพระคัมภีร์ เป็นที่ที่มีการศึกษาแผ่นหนังที่ชายคนนี้กำลังเอาแว่นขยายส่องดูนั้น คือแผ่นหนังของการคัดลอกที่ค้นพบมาจากกุมราน ทำให้เราสามารถเข้าใกล้ชิดตัวบทพระคัมภีร์ เนื้อหาของพระคัมภีร์มากขึ้น ที่อยู่บนจอเวลานี้คือตัวอย่างภาพขยายของแผ่นหนัง ที่คัดลอกด้วยลายมือเป็นภาษาฮีบรู เป็นตัวบทพระคัมภีร์ที่บันทึก บางฉบับอาจจะมีที่เราค้นพบ อย่างที่เห็นนี้เป็นหนังสือเลวีนิติ ที่ค้นพบที่กุมรานเช่นเดียวกัน การศึกษาพระคัมภีร์นั้นอันที่จริงแล้วต้องยอมรับว่า เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่กระทำอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะในสมัยของพวกเอสซีน ที่มีการแสวงหาความเข้าใจและพยายามให้การคัดลอกพระคัมภีร์นั้นการท่องพระคัมภีร์การศึกษาพระคัมภีร์นั้นเป็นการชำระล้างจิตใจของตน การเจริญชีวิตของพวกเอสซีน จึงกลายเป็นเครื่องหมายของการแสวงหาหนทางแห่งความสว่าง หนทางแห่งการขัดเกลาจิตใจของตนโดยอาศัยพระคัมภีร์ชุมชนที่กุมราน ภาพที่เห็นเวลานี้เป็นภาพ ที่ใช้เพื่อนำเสนอกุมราน นำเสนอแบบชีวิตของพวกเอสซีนที่ได้เล่าให้ฟัง คุณผู้ชมครับ พระคัมภีร์ ที่พระศาสนจักรคาทอลิกใช้ พระคัมภีร์ที่พี่น้องคริสเตียนใช้กันมาโดยตลอดพันธสัญญาเดิมนั้น หรือแม้แต่พระคัมภีร์ที่พี่น้องชาวยิวใช้ ได้รับการสืบทอดสืบสานและบันทึก ไม่ใช่เพียงแค่การคัดลอก แต่ด้วยชีวิตที่เคร่งครัดภาวนาชีวิตที่พยายามเจริญในแสงสว่างในหนทางแห่งการขัดเกลาจิตใจของตน กุมรานจึงเป็นชุมชนที่แสวงหาความสว่างโดยอาศัยพระคัมภีร์ซึ่งเชื่อว่าเป็นพระวาจาของพระเจ้า ชุมชนที่กุมรานนั้นจึงกลายเป็นต้นแบบของการเจริญชีวิต ใกล้ชิดกับพระวาจากับการคัดลอกกับการสืบสานพระคัมภีร์ การเปิดโลกพระคัมภีร์ จึงไม่สามารถพูดถึง โดยไม่กล่าวถึงชุมชนที่กุมราน ซึ่งในปัจจุบันนี้จากเอกสารที่กุมรานที่ค้นพบยังคงเป็นรากฐานของการถ่ายทอดพระคัมภีร์การศึกษาพระคัมภีร์และเป็นแหล่งที่มาของพระคัมภีร์อยู่เสมอ และเราจะพบกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ